อ่ะกลับมาเรื่องสังโยชน์เลยนะ
ค่ะ
คือ ที่เราติดอยู่ในวัฏฏะสงสารเนี่ย
อืม
มันติด เขาเรียกว่า10สังโยชน์
อืม
แต่สั่ง3สังโยชน์แรกนี่ยากที่สุดจะต้องเอาออกก่อน
ค่ะ
ตัวที่หนึ่งถ้าอธิบายทางพุทธศาสนาโดยวิชาผมไม่ใช่วิชาการนะผมเป็นสายที่ปฏิบัติแล้วมาพูดให้มันง่ายขึ้นไปสืบค้นต่อเพราะตอนนี้โดนด่าว่าวรภัทร์ไม่อิงตำราก็ไม่ไรครับคุณก็ไม่อ่านตำราโอเคนะอาจารย์ฝึกมาก็เจอแบบนี้ก็
ค่ะ อืมอืมให้เข้าใจให้เข้าใจ อ๋อ เป็นภาคปฏิบัติ
ไม่ได้โกหกฝึกแบบนี้ก็เจอแบบนี้
อ๋ออ๋อ
สักกายทิฏฐิ
ค่ะ
มันเป็นตัวแรกเลย
อืม
ก็คือมาหลงกาย
ใช่ยึดติดในกายนี้
เห็นป่ะเพราะนั้นวิชาตื่นรู้คืออะไร
ต้องกลับมารู้จักกาย
ก็ไม่หลงกาย
อ๋ออ๋ออ๋อ
ก็ตัวแรกเลยเพราะนั้นถึงขอบคุณหนังสือตื่นรู้เลยพวกเนี้ยเฮ้ยตื่นรู้แรกตื่นรู้กาย
<laughs> ค่ะ
ก็สักกายทิฏฐิก็คือ เห็นกายตัวข้างในจริงๆภาษาญี่ปุ่นเขาใช้คำว่า true self
อืม True self
อาจารย์พุทธทาสใช้คำว่าเห็นกายลมข้างใน
กายลมอืม
คือมันไม่มีอ่ะ
อืมอืมอืม
ไอ้กายไม่มีอ่ะแต่มันมีอ่ะ
อืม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 
อะไรฮะ อาจารย์พุทธทาสจะเป็นเซนนะคือถ้าไม่ฝึกจะไม่เข้าใจท่าน
ค่ะ อ๋อ
ถ้าเอาแต่วิจารณ์ท่านเนี่ยไม่เก็ตท่าน
ค่ะ
ต้องฝึกหนักๆถึงจะเข้าใจ
อืม
ก็ ให้เห็นว่า เป็นกาย
อืม
แต่ทุกวันนี้ถ้ามันมีปัญหาในประเทศไทยเนี่ยเพราะระบบการศึกษาระบบสังคมเราเนี่ยผมไม่รู้ว่าสมัยจักรวรรดินิยมเนี่ยฝรั่งมันปล่อยเชื้อโรคอะไรไว้ในประเทศไทยเชื้อโรคที่สำคัญที่สุดเลยคือความกลัว
อืม โอ้อันนี้น่ากลัว
เขาสร้างวัฒนธรรมเฟียขึ้นในประเทศนี้
อืมยังไงคะอาจารย์
อ้าวตั้งแต่เล็กก็จะถูกฝึกว่า อย่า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 ซึ่งมันเป็น negative psychology
ใช่วิธีคิดที่ลบหมดเลยอย่าทำนู่นอย่าทำนี่
ผลคือไอ้ reptilian ขึ้นหมดเลย
ทำงาน
PFC ไม่ทำงานไม่ไปที่ positive psychology
อืม อ
มันืก็เต็มไปด้วยความกลัว
ม อืม
กลัวเด็กเด็กในห้องก็จะไม่กล้ายกมือ
ไม่กล้าถามอาจารย์ไม่กล้าแสดงออก
แต่โรงเรียนสมัยใหม่ถ้าเราไปดูแนวฟินแลนด์ตอนนี้อาจารย์ทำเรื่องเกี่ยวกับฟินแลนด์
อืมอืม
education อยู่
ค่ะ
ถ้าแนวฟินแลนด์เนี่ยครูเขาไม่แคร์วิชาการ
ไม่เขาให้เด็กอิสระ
เขาแคร์อย่างนี้เขาจะประเมินที่พฤติกรรม
อืม
ที่หนึ่งคือ asking for help
อืม
กล้าที่จะบอกว่าปวดฉี่นะ
มีปัญหาอะไร
กล้า แล้วครูเขาดูพฤติกรรมอย่างเดียวเลย
เปลี่ยนจากแบบว่าอย่าเป็นให้ทำ
ใช่ใช่
ตรงข้าม
แล้วเรื่องการเรียนเขาดูอย่างเดียวว่าเด็กอยากเรียนเองหรือยัง
อืม
ของเราไปยัด
ต้องเรียนต้องเรียน
แกต้องเรียนนะนี่สุคูณนะบ้านห้องอื่น
เออ มีตารางด้วย
ลูกบ้านอื่นเขา แม่12 แล้ว
หนูคิดถึงตัวเองเลยอ่ะ
ไอเนี้ยอันนี้ก็คือความไม่รู้
อืม
คือการหลับไหลทางการศึกษา <laughs> ไม่ตื่นรู้ทางการเรียนรู้
เด็ก เด็กก็ไม่มีโอกาสเลือกด้วย
แต่พวกนอร์เวย์ฟินแลนด์เขาตื่นรู้มา40 ปีเขาเอาเรื่องทางธรรมเนี่ย
อืม ค่ะ
ไปทำเป็นงานวิจัยแบ่งห้องเรียนเป็น2ห้องห้องนี้ฝึกสมาธิห้องนี้ไม่ฝึกสมาธิเอาผลการเรียนมาดูเขาใช้ระฆังแห่งปัญญาที่เคาะดังแป้ง
อื
แป้งเพื่อให้เด็กฝึกสมาธิที่หู
ม อืม
ของเราฝึกสมาธิรูจมูก
อืมลมหายใจ
ของเขาฝึกที่หู
ค่ะ
ลองกินถั่วช้าๆฝึกสมาธิที่ตรงนี้อันนี้เป็นสายวัชรยานทิเบตก็ได้ถั่วใช่ไหมถ้าหูนี่เป็นสายมหายาน
ค่ะ อืมอืม ค่ะ
จริงๆไม่มีสายไหนหรอก
อืม ที่มีดนตรีไงป๊อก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 นำเมียว
แล้วคนที่เขาจะเคาะบักฮือ
อ่าอ่า
ป๊อกป๊อกป๊อกเพื่อให้เกิดเป็นทีมเวิร์คของพระในวัด
ค่ะ
มหายานจะทำอะไรเป็นแก๊งเห็นสวดกงเต็กไหม
ปัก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 
สวดกงเต็กพระเขาจะเข้าจังหวะด้วยกัน
โอ้ หมกเป็นเพลงเลย
ปักป๊อกป๊อกมันทำให้พวกจีนญี่ปุ่นเกาหลีทีมเวิร์กดีกว่าไทย
ค่ะ อ๋อนี่คือ Oneness แบบหนึ่งเลยนะ
เขา Oneness ผ่านดนตรี
อ๋อ
Oneness ผ่านละคร
อ๋อ
Oneness ผ่านศิลปะร่วมกัน
อ๋อ เออเขาทำเป็นทีมเนาะ
ใช้ art
อืมอืมอืม
ของเราแม่งบ้าวิทยาศาสตร์
อืมอืมอืม
ก็ไม่รู้ว่าคนดูแลการศึกษาไทยแกมีปมด้อยด้านการเอ็นทรานหรือเปล่า
แต่ก็ไม่ได้เก่งด้วยนะ อืม
อยากเป็นหมอกันทั้งประเทศแล้วเป็นไม่ได้ก็เลยวางหลักสูตรให้เป็นหมอทั้งประเทศ
อืมอืม
หมอก็งงว่ามาตามฉันทำไม
โอ้โอ้จะมาเป็นอะไรนักหนา
หมอก็งงแล้วก็ไม่ยอมให้หมอเป็นดูแลการศึกษาอีกต่างหากเอ้า มันมีปัญหาให้คนดูแลหลักสูตรไทยเนี่ย แล้วก็ใจแคบ
อืม
ดื้อ
อืม
มีปมเขามีปม
แก้ไม่ได้ด้วยนะ
โอ้ดื้อสุดๆพวกนี้
ถ้าใครพัฒนาอะไรใหม่ๆเข้ามาก็เอาเข้าไปเสนอไม่ได้
โอ้โห โอ้โห คนดีชอบแก้ไขคนดูแลการศึกษาไทยชอบแก้ตัว
เออ <laughs> อาจารย์เป็น
และพวกอาจารย์มหาลัยนี้ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ค่ะ
ชีวิตนี้มีแต่ตำราเขาเรียกว่ารู้ลึกโง่กว้างอ่ะ
ใช่ รู้ลึกแต่โง่กว้าง
หลับอยู่ที่โคนหลุมข้างล่างไม่ตื่นรู้ไง
เออเออเออ
และอาจารย์มหาลัยนี่มีผลต่อสังคมเยอะถ้าเขาไม่ออกตัวมาแสดงปัญญา
มากเพราะสอน อืม
เขาไม่ออกตัวมาแสดงว่าเขาแคร์สังคม
ค่ะ
ถ้าอาจารย์มหาลัยไม่แสดงความเป็น oneness กับสังคม
ค่ะ
มหาลัยนี่จะสร้างรั้วล็อกตัวเอง
อืม
ครูอาจารย์นี้ก็จะแบบไม่ฟังใครหลอกเอกชนมาประชุมแต่ก็ไม่เชื่อ
อืม <laughs>
คือเละตุ้มเป๊ะพวกเนี้ย
เราก็จะแสดงแบบว่าเหมือนกับอีโก้ตัวเองด้วยนะคะ
ใช่เพราะนั้นในยุคเปลี่ยนแปลง digital
ค่ะ
disruptive ตอนเนี้ย
ค่ะ
มันก็จะมีเห็นการโค่นล้มของระบบการเงิน
อืม
เห็นการโค่นล้มของระบบอาจารย์มหาวิทยาลัยเห็นการโค่นล้มของระบบการศึกษา
ค่ะ อืม
และพวกนี้เขายังไม่ตื่นรู้เลยนี่ทางโลกนะ
อืม ค่ะกำลังเปลี่ยนแล้ว
ทางธรรมยิ่ง
โอ้โหไปกัน
ไม่ต้องพูดถึงเลยทางธรรมนี่นรกรออยู่เลย
อืมอืม
ใช่ไหมเสียชาติเกิดอ่ะคงไม่ได้เป็นมนุษย์กันอีกกับพวกนี้
อืม ยากเหมือนกันเนาะเพราะไม่ตื่นไม่กลับมาตื่นค่ะ
ครับเพราะเขาหลงและใจแคบ หลงใจแคบหากินกับการศึกษาเนี่ย
อ่ะทีนี้เมื่อกี้สักกายทิฏฐิและสังโยชน์
คือตัวแรกเลยฮะ ที่จะต้องฝึกกันทั้งประเทศเลยคือ courage
ค่ะให้กล้า
ไอ้ courage ตัวนี้ก็จะมาฟันไอ้เรื่องตรง
ความกลัว
ความกลัวตรงนี้
ค่ะ
courage ที่จะเรียนรู้ว่าสรรพสิ่งต่างๆนี้เกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับไปเว้ย เรียนรู้เรื่องมรณานุสติทั้งหมดเลยว่าเฮ้ยมันไม่มีอะไรที่ยั่งยืน
เสียง อืมอันนี้คือที่พระพุทธเจ้าสอนเลยนะเบสิกแรก
ใช่ไหม นี่เรากลัวไง พอกลัวมากๆก็ไม่กล้าเรียนรู้สิ่งใหม่
อืม ค่ะ
ก็จะกอดไอ้เรื่องเดิมไว้พอเราบอกว่าเฮ้ยพระพุทธเจ้าสอนเรื่องนู้นเรื่องนี้ไม่เอาอ่ะกินเหล้าดีกว่าไม่เอาอ่ะ
อืม อืม
ใช่ไหมฮะ
ใช่ทำแบบเดิม
ความกลัว มันความกลัวจะเป็นตัว ล็อกให้เราอยู่ใน comfort zone
อืม
comfort zone ก็คือหลับไหล
อืม
หลับไหลอยู่ในวัฏฏะสงสารตรงนี้
เราไม่คิดจะออกมา
มันกลัว พอกลัวปั๊บก็จะโกหกตัวเองว่าสบายดีแล้ว
อืม
อยู่ตรงนี้ก็สบายดี
<laughs> อืมอืมอืม
เข้าใจยังแล้วพอใกล้ตายก็จะโวยวายอ่ะ
ต้องพุทโธ
ไม่ทันแล้วพี่ ไม่ทันแล้วพี่
<laughs> ไม่ได้ฝึกมาเลยแต่ตอนตาย
เพราะพี่ไม่ได้พี่ก่อนตายพี่ไม่ได้จากจริงใจแล้วไง
เออ
มันเป็นเพราะกลัวเลยทำ
เออทำด้วยความกลัวก็ไม่ได้ พลังงานมันก็ไม่เหมือนกัน
ไม่ใช่ ฐานใจเขาไม่ใช่
เออ
ปฏิบัติธรรมเหมือนเล่นกีฬาปฏิบัติธรรมเหมือนกล้ามเนื้อฟังอย่างเดียวไม่ได้
ต้องลอง
อ่าน หนังสือว่ายน้ำจมน้ำตายนะฮะ
เออเออใช่ใช่อ่านต้องไปไหว้
คุณอ่านธรรมะมาหมดแหละสุดยอดเลยเอาผู้หญิงแก้ผ้าสวยๆเดินให้ดู
เออ <laughs> เออ
เห็นนะเอาเงินไปยั่ว
เออ
หลงสีกาเนี่ยไม่ใช่แล้ว
เออต้องมาฝึกจริงๆค่ะ
ต้องฝึกอย่างต่อเนื่องนะ ถ้าพักผ่อนเอื่อยๆก็ต้องกระเริงมันใหม่อีก
แล้วคนที่ทำงานเยอะๆไม่มีเวลาทำไงอาจารย์มันจะฝึกยังไง
โอ้โหคนงานเยอะนั่นแหละแบบฝึกหัดปฏิบัติธรรมเยอะมากเลย
ยังไงอาจารย์เอาไปฝึกยังไง
เอ้า ก็ลูกค้ากวนตีนก็หายใจลึกๆมองเขาอย่าง unconditional love ยิงคำถามลูกค้า
อืม
เปลี่ยนลูกค้าเป็นโค้ชชี่คุณลูกค้ารู้สึกยังไงกับสินค้าคุณลูกค้าคิดว่าทำนี้ยังไงต่อแล้วคุณลูกค้าทำยังไงเจ้านายก็เหมือนกันเจ้านายคิดอะไรอยู่เจ้านายอยากเรื่องนี้สำเร็จเจ้านายคิดว่าเจ้านายควรทำยังไง
แล้วถ้าเป็นเจ้านายล่ะคะ อืมไม่ได้ไปตอบโต้ไม่ได้ไปเอาชนะ
ไม่มีตอบโต้เขาเรียกว่า dancing with coachee ธรรมะมันปนอยู่กับทุกอิริยาบถ
ค่ะ
ธรรมะมันปนอยู่กับทุกการทำงานอาจารย์พุทธทาสพูดตลอดเลย
ค่ะ อืม
ธรรมะคือหน้าที่ธรรมะคือการทำงานหน้าที่ดูแลพ่อแม่การงานเต็มไปหมดอาจารย์พุทธทาสท่านสอนไว้เยอะ
อืม ค่ะ ก็เรียนรู้จากการฟังแล้วเอามาทำแค่นั้นแหละแล้วก็
ฝึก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 แล้วก็ล้อมวงคุยกันบ้างไปหาบัณฑิตบ่อยๆ
เออ มีเพื่อนมีเพื่อน
สายหลวงปู่มั่นเนี่ยอย่างผมก็สายพระป่าหลวงปู่มั่นอย่างเงี้ย
ไปหาหลวงพ่อกล้วยอะ
ต้อง ไม่ทิ้งครูบาอาจารย์เกิน2 ปี
โห
ไม่งั้นจะหลงตัวเอง
อ๋อครับครับ